ละครเรื่องทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว ตอนที่ สิบสอง ออกอากาศวันจันทร์ที่ เจ็ด มีนาคม หกห้า ทางช่องOne สามสิบเอ็ด ค่ะ เจ้ย ตัดสินใจเข้าไปอยู่ในบ้านกำแพงกุล และเข้ามาทำงานเป็นผู้ช่วยของพิมพ์ แม่บัวเรียนจึงให้เจ้ยพิสูจน์ตัวเอง ในขณะเดียวกัน เหล่าคนงานในบริษัทบัวเรียนฟู้ดกำลังรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องโบนัสประจำปี เจ้ยเห็นสถานการณ์การชุมนุมของเหล่าคนงานยังคงวุ่นวาย ไม่มีทีท่าจะสงบลง จึงขออาสาไปพูดเกลี้ยกล่อม เพราะเจ้ยเคยเป็นสาวโรงงานมาก่อน แถมยังเป็นลูกข้าวเหนียวเหมือนกัน จึงเข้าใจหัวอกคนงาน เจ้ยสามารถเกลี้ยกล่อมคนงานให้สงบลงได้ และสัญญาว่าจะไปเจรจาเรื่องโบนัสให้ แต่รตีกลับไม่ยอม เรืองฤทธิ์จึงฉวยโอกาสนี้ใช้สร้างสถานการณ์ให้รุนแรงขึ้น ในขณะเดียวกันที่เจ้ยขึ้นเวทีเพื่อพูดเกลี้ยกล่อมให้คนงานกลับไปทำงานตามปกติ จู่ๆก็เกิดเหตุไม่คาดคิด เมื่อเรืองฤทธิ์แอบสั่งให้ลูกน้องใช้ความรุนแรงขั้นสูงสุด ใช้จุดระเบิดกลางที่ชุมนุม และมีระเบิดลูกหนึ่งปาขึ้นมาบนเวทีที่เจ้ยยืนอยู่ หมวดเคนรีบเข้าไปรักษาความปลอดภัยให้เจ้ย เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร ติดตามชมละคร ทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว วันที่ เจ็ด เดือนมีนาคม หกห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา ทางช่องOne สามสิบเอ็ด ค่ะ ขอบคุณค่ะ